องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองได้รับมอบหมายจากจังหวัดระยอง ให้เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงานการจัดการขยะในเขตพื้นที่จังหวัดระยอง เพื่อรองรับและกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนอย่างถูกหลักวิชาการ ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนชาวจังหวัดระยอง โดยมุ่งเน้นการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อย่างคุ้มค่าสูงสุด อีกทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ยังมีสถานีขนถ่ายขยะมูลฝอยชุมชน ศูนย์อำเภอแกลง ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยยาง อำเภอแกลง เพื่อรวบรวมขยะมูลฝอยชุมชน จากอำเภอแกลง อำเภอวังจันทร์ และอำเภอเขาชะเมา ที่อยู่ไกลออกไปอีก 60 กิโลเมตร ซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการนำมากำจัดยังศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจร จังหวัดระยอง นอกจากนี้ ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจร จังหวัดระยอง ยังเป็นศูนย์รวบรวมขยะอันตรายชุมชน ก่อนจะนำไปกำจัดกับบริษัทเอกชน ที่ได้รับใบอนุญาตในการกำจัดของเสียอันตรายต่อไป ด้วยวิสัยทัศน์อันก้าวไกล องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง จึงเพิ่มประสิทธิภาพระบบคัดแยกขยะมูลฝอยชุมชน สู่เทคโนโลยีการแปลงขยะเป็นพลังงาน
โรงคัดแยกที่เป็นเครื่องจักรและเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ทีนี้ขยะเมื่อคัดแยกแล้วเนี่ยขยะจะออกเป็น 3 ส่วนง่ายๆ ก็คือว่า 1 ก็เป็นขยะที่ขายได้เลยนะครับ จะเป็นขวดน้ำพลาสติกที่พ่อค้าแม่ค้าอยากได้ก็มาซื้อไปได้เลย ส่วนที่ 2 ก็เป็นขยะที่เป็น RDF ก็คือว่าไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ นอกจากจะเป็นขยะที่เอาไปทำเชื้อเพลิงในการสร้างโรงไฟฟ้าที่มีผลิตไฟฟ้าโดยใช้เชื้อเพลิงจากขยะ RDF และสุดท้ายก็จะเป็นขยะจากสารอินทรีย์ต่างๆ เช่น ผักเศษอาหารใบไม้ รวมทั้งเปลือกผลไม้ทุกชนิดด้วยที่เข้ามาที่ศูนย์นี้ ส่วนอินทรีย์นั้นเนี่ยจะต้องมีขบวนการหมักเป็นก๊าซ และเอากากของการหมักเป็นก๊าซนั้นมาทำเป็นปุ๋ย และปุ๋ยนั้นก็ไปใช้แจกพี่น้องชาวเกษตร ไม่ว่าจะเป็นสวนยางสวนผลไม้หรืออื่นๆที่ทำการเกษตร ทีนี้ศูนย์แห่งนี้นะครับ กลุ่มปตท.นะครับที่จะมาทำโรงไฟฟ้าจากขยะ ก็นั่นคือเอาขยะประเภทที่ 2 ที่ผมพูดก็คือ RDF ต้องเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าก็ผลิตไฟฟ้าไปขายให้กับรัฐบาล ก็จะทำให้ครบวงจรก็สามารถทำให้ขยะที่นี่เนี่ยถูกวิธีได้แล้วก็ต้นทุนก็ถูกก็ทำให้ขยะในจังหวัดระยองทั้งหมดที่เข้ามาที่ศูนย์นี้เนี่ย หมดไปแล้วสุดท้ายก็จะมีขยะไปทิ้งที่หลุมฝังกลบให้น้อยที่สุดก็นี่คือการกำจัดขยะอย่างถูกต้องถูกวิธีที่ดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองได้ร่วมกับบริษัท Global Power Synergy จำกัด หรือ GPSC เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนของจังหวัดระยอง โดยใช้เทคโนโลยีการแปลงขยะมูลฝอยชุมชนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีกระบวนการทำงานดังนี้ รถบรรทุกขยะมูลฝอยชุมชน เทขยะลงในบ่อรับขยะตั้งแต่ช่วงเวลา 3 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ขยะจะถูกคีบป้อนเข้าเครื่องเปิดปากถุงหรือสับหยาบเพื่อตัดฉีกถุงขยะที่ซ้อนกันอยู่ให้กระจายออกและลดขนาดของขยะ จากนั้นขยะที่ผ่านเครื่องสับหยาบจะถูกลำเลียงขึ้นไปตามสายพานไปยังตะแกรงร่อนหยาบเพื่อหมุนปั่นแยกขยะชิ้นเล็กและขยะชิ้นใหญ่ออกจากกัน ซึ่งขยะที่ได้ในส่วนนี้เป็นขยะอินทรีย์จะลำเลียงตามสายพานเพื่อส่งไปยังถังพักและรถบรรทุกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองจะมารับเพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตสารปรับปรุงดินและนำไปสู่ระบบหมักก๊าซชีวภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ จากนั้นขยะจะถูกส่งเข้าสู่กระบวนการคัดแยกโลหะโดยเครื่องคัดแยกโลหะจะใช้แม่เหล็กในการคัดแยกขยะที่เป็นโลหะออกอาทิเศษเหล็กกระป๋อง สุดท้ายขยะส่วนที่เหลือจะถูกลำเลียงเข้าสู่อุโมงค์ลมพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาจะถูกพ่นออกและเข้าสายพานลำเลียงมาสู่พื้นที่รวบรวมขยะเชื้อเพลิง RDF ส่วนขยะที่มีน้ำหนักมากจะตกลงด้านล่างลงสายพานลำเลียงและนำไปฝังกลบต่อไป ทั้งนี้เมื่อการก่อสร้างโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิง RDF แล้วเสร็จขยะหรือเชื้อเพลิง RDF ที่ผ่านอุโมงค์ลมจะถูกขนถ่ายโดยสายพานลำเลียงแบบปิดส่งต่อไปยังกระบวนการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้า ในอนาคตโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิง RDF เป็นโครงการต่อเนื่องที่ใช้เชื้อเพลิง RDF จากโครงการบริหารจัดการขยะครบวงจรจังหวัดระยองแปลงเป็นเชื้อเพลิง RDF เพื่อเป็นการบูรณาการการกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนอย่างสมบูรณ์และได้ประโยชน์จากไฟฟ้าที่ผลิตได้ ศักยภาพของศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจรจังหวัดระยองยังรวมไปถึงการให้บริการกำจัดมูลฝอยติดเชื้อกับสถานพยาบาลในภาคตะวันออกโดยสามารถกำจัดได้ประมาณ 3.6 ตันต่อวันเป็นระบบเตาเผาแบบหมุน ทั้งนี้ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจรจังหวัดระยองยังคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการจัดการบ่อฝังกลบขยะให้ถูกหลักสุขาภิบาลรวมไปถึงการฝังกลบเถ้ามูลฝอยติดเชื้อ และจัดการวางระบบบำบัดน้ำเสียแบบบ่อผึ่ง พื้นที่รวม 30 ไร่ มีห้องปฏิบัติการตรวจสอบคุณภาพน้ำที่ได้มาตรฐาน มีระบบบำบัดมลพิษทางอากาศที่ได้มาตรฐาน ทั้งในอาคารคัดแยกขยะเชื้อเพลิง RDF และเตาเผามูลฝอยติดเชื้อ โดยรอบด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มสภาพแวดล้อมที่ดีให้แก่เมืองระยอง ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยรอบศูนย์กำจัดขยะ รองรับการขยายตัวของจังหวัดระยองในอนาคต ภายใต้แผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก มุ่งสู่เป้าหมาย การเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบด้านการจัดการขยะครบวงจรของประเทศ เพื่ออนาคตของประเทศไทย ไร้ขยะอย่างยั่งยืน ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจร